สวัสดีครับ ที่ผ่านมาในการใช้งาน AirTag หรืออุปกรณ์ในการติดตามตำแหน่งจาก Apple เราจะแชร์ตำแหน่งของ AirTag ให้กับผู้ใช้หรือเจ้าของ AirTag ได้เพียงคนเดียวเท่านั้น แต่ใน iOS 17 และ iPadOS 17 มีข่าวดีครับ ตอนนี้ Apple ได้ขยายการรองรับการแชร์ตำแหน่งได้สูงสุดถึง 5 คนต่อ 1 AirTag แล้วครับ แชร์ตำแหน่งกับสมาชิกในครอบครัวหรือเพื่อนๆได้แล้ว สามารถช่วยกันดูตำแหน่งหาตำแหน่งได้แล้วครับ วิธีการแชร์ก็ง่ายมาก ให้เพื่อนๆเปิดแอปค้นหาของฉันหรือ Find My แตะหัวข้อสิ่งของ แล้วแตะ AirTag ในกรอบรายการคำสั่งที่แสดงขึ้นมา ให้แตะบนกรอบแล้วปัดขึ้นเพื่อแสดงแบบเต็มหน้าจอ เพื่อนๆจะเห็นหัวข้อแชร์ AirTag นี้เพิ่มเข้ามา ให้แตะเพิ่มคน หน้าจอแชร์ AirTag นี้จะแสดงขึ้นมา พร้อมแสดงรายละเอียดข้อมูลให้ทราบว่า เมื่อเราแชร์ตำแหน่ง AirTag ผู้อื่นสามารถค้นหา AirTag นี้ได้จากแอปค้นหาของฉัน และทุกคนที่แชร์ AirTag นี้จะไม่ได้รับการแจ้งเตือนเมื่อสิ่งของนี้อยู่ใกล้กับเขา ถ้าต้องการแชร์ให้แตะดำเนินการต่อ รายชื่อผู้คนที่เราเพิ่งติดต่อด้วยจะแสดงขึ้นมา ให้เพื่อนๆแตะเลือกรายชื่อได้เลยครับ แต่ถ้าไม่เห็นรายชื่อที่ต้องการ สามารถพิมพ์ค้นหาได้ หรือแตะเครื่องหมายบวกเพื่อดูรายชื่อทั้งหมด แล้วแตะเลือกได้ เมื่อเพิ่มรายชื่อที่ต้องการแล้วให้แตะส่ง รายชื่อคนที่คุณแชร์ตำแหน่ง AirTag จะแสดงขึ้นมา เราสามารถทำซ้ำตามขั้นตอนนี้เพื่อเพิ่มรายชื่อได้สูงสุด 5 รายชื่อ ถ้าต้องการลบรายชื่อไหนออกไป ให้แตะบนชื่อแล้วแตะเอาออก ในหน้าจอหยุดแชร์ AirTag ที่แสดงขึ้นมา ให้แตะหยุดแชร์ เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ ด้วย iOS 17 ข้อจำกัดที่เคยมีก็หายไปแล้ว จากนี้ไปเราสามารถแชร์ตำแหน่ง AirTag กับคนอื่นๆ เพื่อดูตำแหน่งหาตำแหน่งร่วมกันได้ง่าย ๆ แล้วครับ เพื่อนๆที่ใช้ AirTag ไปเพิ่มการแชร์ได้ง่าย ๆ เลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ